แม่ฟ้าหลวงแดนดินถิ่นรวมใจรัก มั่น สาย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิดาทองโสภาค่ะ ชื่อเล่นชื่อข้าวฟ่าง อายุ 17 ปี เกิดวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน 2528 เกิดปีกุน เกิดวันศุกร์ เลือดกรุ๊ปบี ไม่มีพี่น้องค่ะ <laughs> เป็นลูกคนเดียว เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรี ปราจีนบุรีบวกกรุงเทพ พ่อเป็นคนกรุงเทพแม่เป็นคนปราจีนก็เป็นคนสองจังหวัด แล้วก็ ชอบฟังเพลง นิสัยส่วนตัวก็ โกโก้ซุ่มซ่ามบ้าบอ แล้วก็เวลาเรียนก็ตั้งใจเรียนมาก บางทีก็ชิลเกินไปจนไม่อ่านหนังสือก่อนสอบ แล้วก็ เรียบร้อยเป็นบางครั้ง ที่เห็นอยู่มันไม่ใช่การสร้างภาพค่ะ แต่มันเป็นกาลเทศะ ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวสิรินทร์ชูไกรทองนะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ้มนะคะ ID ก็คือ 5631801035 ค่ะ ค่ะ เรียนสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ สาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ อยู่หอพัก F5 ห้อง 116 ค่ะ ค่ะ ก็ เป็นคน บ้านแม่ลายนะคะ มาจากจังหวัดแพร่ค่ะ ค่ะ อาหารที่ชอบนะคะ ก็ ชอบข้าวผัดค่ะ กีฬาที่ชอบเล่นนะคะ ก็เป็นแบดมินตันว่ายน้ำค่ะ หนังสือที่ชอบอ่านก็เป็นประเภทนิ้วกลมนะคะ ค่ะ ความสามารถพิเศษไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่แพ้อะไรทางนั้นเลยค่ะ ค่ะ โรคประจำตัวก็ไม่มีนะคะ ค่ะ อาหารที่ชอบนะคะ นี่ขนมที่ชอบนะคะ ก็เป็นพวกช็อกโกแลตค่ะ ค่ะ นิสัยนะคะ ก็ อย่างที่เห็นนะคะ ก็ ติดต่อนะคะ ที่ติดต่อได้ก็คือทาง Facebook สิรินทร์ชูไกรทองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ SIRINTORN CHOOKRAITONG นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรจะแนะนำแล้ว แค่นี้ค่ะ ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมนาย Krittakorn panyawong ครับ ชื่อเล่นชื่อเบนซ์ครับ ID 5631801002 ครับ ก็สำหรับผมนะครับจบจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็ นิสัยสำหรับนิสัยของผมนะครับ เป็นคนร่าเริงครับ แล้วก็เวลาโกรธก็โกรธง่ายแต่หายยากครับผม แต่แล้วก็สำหรับ ความสามารถพิเศษของผมนะครับ ก็จะมีร้องเพลงครับ ส่วนมากก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งครับ แล้วก็ อ่านทำนองเสนาะขับเสภา แล้วก็อีกอย่างหนึงคือการร้องเพลงสตริงให้มี ลูกคอก็คือทำให้เป็นลูกทุ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งคนอื่นเขาจะทำกันไม่ได้นะครับ แล้วก็ สำหรับ มาอยู่ที่นี่ผมก็อยู่ได้เกือบสัก เดือนเกือบเดือนได้แล้วครับ ก็มีความสุขดีนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ว่าฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้จัก และฉันรักเธอตั้งแต่แรกพบหน้า มากมายจนข้างใน ต้องระบายออกมา ให้เธอ ได้ยินว่าสำหรับฉันนั้นเธอคือทุกสิ่ง เป็นแรงบันดาลใจเป็นทุกๆอย่าง เธอเชื่อไหมฉันเห็นภาพที่สวยงาม